เอาละสวัสดีครับผม BGM Basgamer วันนี้มาเจอกันกับ Game Slither.io นะฮะ หายไปนานทำงานเยอะมึนมากในวันนี้เราจะเล่นเป็นน้ำหมู น้ำหมู ย่าไปเลยน้ำหมูเป็นหนอนแดงแรงฤทธิ์ดูดชีวิตทุกหนอนบนโลกใบนี้แย่ มาก็ได้เลยครับมาก็ได้แล้วครับปาปาบยากจะเอาผมยากปนอม เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นหนอนสีรุ้งจะเอ็งจะสู้อะไรกับหนอนสีแดงอย่างข้าได้สีแดงมันแรงฤทธิ์อยู่แล้วเว้ยห่างหายไปนานนะเกมนี้ก็มาเล่นกันบ้า เป้าหมายของชีวิตของผมในวันนี้นะก็คืออันดับหนึ่งครับว้าวว้าวว้าวย่าว้าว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 มันเป็นขุมทรัพย์อะมันเป็นขุมทรัพย์อะพูดเลยครับพูดเลยฮะโอ้โหชัดเพียด โอ้ยโอ้ยอย่าไว้อย่าไว้โอ้โห เอาอีกแล้ว ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ ปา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 โอ้โหยาวครับตรงนี้ยาวฮะตอนนี้ได้ 7,000 แต้มแล้วนะฮะอยู่อันดับ 7 แล้วสุดยอดยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะดูดิผมเป็นหนอนอันดับหนึ่งของโลกใบนี้เอาตี้หนอนไทยชนะหนอนใดในโลก พูดเลย ทำงานมาเหนื่อยๆครับมาเล่นเป็นหนอนในชีวิตใน Game นะก็ชื่นใจครับหนอนน้ำหมูจะประงาดให้โลกรู้ ว่าหนอนประเทศไทยนี่ใหญ่สุดยาวสุดและก็แข็งแรงที่สุด <laughs> ปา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 โอ้โหหนอนสีลุงครับ เราต้องไปตามฆ่าเขาฮะตามไล่ล่าฆ่าตะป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 ะโทโท นะรู้นะเห็นปานอมเดี๋ยวพี่ผมจะตามนะจะอะไรอะไรอะไรของคุณครับอะไรของคุณแหมกูอยากจะเด็ดสีแดงตามลำตัวมึงมากินแล้วเกินแต่ทำไม่ได้ ไปงั้นไปที่อื่นตอนนี้ผมอยู่อันดับ6นะอันดับ1มีคะแนนอยู่ 15,000 ก็กว่า ไอ้ สัตว์ปีก เมื่อกี้ก็แม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอหนอนสายลุงว่ะ น่าเกี่ยวแล้วเอาไปตกปลาหุยหุยจะรับรอยหอยนางรมหอยแม่นหอยแมลงภู่ตู้สติกเกอร์ฮะเฮ้ยฟูดฟูดฟูด <laughs> เป็นไงเป็นเวลาที่ช่วงชิงอ่ะอย่าเล่นอะไรกันนะบอกแล้วว่านะเป็นหนอนที่แข็งแรงที่สุดในโลกใบนี้ <laughs> แล้วก็เหมือนนะเหาฉลามแล้วครับคอยกินศัตรูที่มันมาชนเรามันพลาดชนไอตัวส้มเนี้ย เราก็ จะเติบโตไปด้วยกันครับ <laughs> เกาะเขาปั๊บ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 ยากยากเอาพี่ยากไอ้หนู คิดว่าหนอนตาเดียวจะสู้หนอนสองตาได้หรือวะ คิดผิดโว้ย พูดเลยโอ้โหตัวแม่งใหญ่จริงทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งสวย ว้าวหนอนสองตา ชนไอ้หนอนเทาไปแล้ว เวลามันพุ่งอะมันจะเรืองแสงครับเรียบร้อย <laughs> อะไรวะสองตาก็ยืดยาวออกมายังจะมาชนผมอีก ดีแล้วแหละตอนนี้ดับหนึ่งไป 40,000 แต้มพระเจ้ากล้วยช่วยทอดมันไปแดกตรงไหนมาวะตอนนี้ผมก็ได้แค่200 400เองครับ ไม่เป็นไรนะทำตัวเหมือนเหาฉลาม <laughs> กินเศษอาหารข้างๆตัวใหญ่นะเอามาอีกแล้วครับ <laughs> เอาจะมาฆ่าเหรอ ยากเพราะน้าเป็ด ไอ้ ซุปไก่สกัดเดี๋ยวว่าแต่ใจเขาเลยอย่างอื่นก็ใหญ่ครับโลกเหมือนกัน ลำตัว ที่ใหญ่ครับโลกเอาจะเอาเจ้ากับกูว่ากันฮะจะวัดเหรอจะวัดเหรอได้นะพ่อหนุ่มเรียบร้อยเฮ้ย <laughs> บอกแล้วว่าน้าเป็นหนอนที่ใหญ่ครับโลกใจน้าเนี่ยเกินร้อยทะลุพันเกินแสนทะลุล้านเฮ้ยโอ๊บปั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 ๊บอย่าคิดว่าจะรอดเงื้อมือน้าไปได้ ตอนนี้ลำตัวของน้าเริ่มยาวใหญ่แล้วก็บึกบึนขึ้นแล้วน้าจะเริ่มไปทะยานไปสู่ฟ้าครับคือการฆ่าตัวที่ใหญ่กว่าเราสัก2 เท่ามาดูเหยื่อกันมีแต่ตัวเล็กๆน้าไม่สนใจน้าทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งแดงเอาดิ <laughs> เฮ้ย มาเป็นเหยื่อของไอเดี๋ยวแน่ แน่ แน่มึงดื้อเหรออันแน่เฮ้ยโอ้โหไง ปั๊บปั๊บว้า อ่ะกูต้องกินมึง ถ้าวันนี้ผมไม่ได้อันดับหนึ่งผมจะไม่นอน ไม่นอนกลางวันพูดเลย อย่าหนีสิอย่าหนี ไม่รู้ว่าโรคนี้จะมีหนอนดำหนอนขาวหนอนเขียวหนอนม่วงหนอนน้ำตาลหนอนหูหนอนสี แม่งเอ้ยไอ้อันน่ะยาก ยากไอ้น้อง เล่นกูยากพูดเลย เฮ้ยหูยหูยหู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  <laughs> สุดยอด วู้ แหมอร่อยเหลือเกินกินของฟรีเนี่ย <laughs> การไล่ล่าของผมเริ่มต้นขึ้นแล้ว จะมาทำอะไรจะมาทำอะไรวู้ ว้า โอ้โห เป็นแบบสะใจอ่ะนอนน้อยป้าป้าป้าเรียบร้อยหนอนสีรุ้งแล้วก็เก็บไป หนอนเล็กๆน้อยๆเราจะพยายามฆ่าให้หมดเนี่ยไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว แหวนปึ๊บ มากิโกกอะไอ้ สุกี้ผสมน้ำผลไม้ผมรู้เชิงไอ้หนอนเขียวหน้ายิ้มไม่ต้องมายิ้มกูกินมึงหมดแหละยิ้มไม่ยิ้มกูจัดมึงหมดแหละโอ้ยเกือบพลาดเองป้าเอาแล้วฮะเป็นศึกดวลระหว่างหนอนน้อยแต่ละพื้นที่เอาดิโหชุกชุมมากฮะหนอนแถวนี้ชุกชุมมาก ปุ๊บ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 เอางงโถ่เอ้ยโอ้โหแป๊บเดียวหนอนช็อกโกแลตแม่งตัวเท่าเคี้ยอะไรวะ โอ้โหตัวอย่างกับท่อ PVC นี่กูยังเป็นไม้ขีดอยู่เลยโอ้โหสีเดียวกันนะหนอนฝาแฝด triple แฝด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบหลบหลบปุ๊บปุ๊บดักหน้าดักหลังบนเมื่อไหร่ตัวกูจะยาวอะ ปั๊บไอ้ ปัดติโท หนอนสายลง อย่างกับผ้าพันคอเด็ก <laughs> จะกินหน้ายาก18 ชาติไอ้น้อง มันน่ะน่าทำเป็นมี แหม มีเทคนิคเหรอฮะมีเทคนิคเหรอไอ้พ่อหนอม แม่หางสั้นเท่าหางอึ่งเองจะมาสู้อะไรกับกระจูช้างโว้ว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 โอ้ยแสงระยิบระยับปุ๊บปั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 ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยมันเป็นของเราครับมันเป็นของเรา อันดับหนึ่งอยู่ไม่เอาอันดับหนึ่งอยู่ไม่ไกลแค่ใจเราไปถึงแค่นั้นพอแล้วครับพอแล้วโอ้ตอนนี้ได้ 7,000 นะฮะอันดับหนึ่งอยู่ที่ 18,000 เราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้และเราต้องทำได้แน่นอนนะ เพราะเรามีจิตใจที่ตั้งมั่น นะตั้งเป้าว่าเราต้องทำได้แน่นอนน้อยพวกนี้จะไม่สามารถทำอะไรเราได้แน่นอนนะ นอนน้อยปั๊บ <laughs> ไอ้นอนสายลงเองมันอีกยาวไกลมาสู้กับป้าเอ้ยกับพี่ไอ้น้องไอ้หนอนเหลืองแหมเป็นหนอนเหลืองดีๆไม่ชอบชอบมาเป็นหนอนในตัวพี่เหรอนะไง <laughs> โอ้โหนี่ไงครับ ปั๊บมาปั๊บโอ้ โอ้เย่ ไอ้หนอนเขียวเอ็งจะเทียบรัศมีกับน้ำหมูเหรอว่ามันยากนะโว้ยพูดเลยหางข้าเนี่ยอยู่เชียงใหม่หัวก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่เลย ด้วยความเอา ดีเอาดี เฮ้ยเฮ้ยไอ้แม่ง กูสะสมไอ้แม่งไงได้ 10,000 ขอบคุณที่รับชมและติดตามยังไงติดตามกันต่อไปกับ BGM Basgamer สำหรับวันนี้สวัสดีครับ